คุณรู้หรือไม่ครับว่าโรค NCD คืออะไร
หลาย ๆ ท่านนะคะอาจจะยังไม่รู้จักกับโรค NCD ค่ะว่าคือโรคอะไรมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพามารู้จักกันนะคะว่าโรค NCD คือโรคอะไรค่ะ
ใช่แล้วครับ โรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ เป็นโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสมของเราครับ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อโรค และไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คนโดยการสัมผัสหรือว่าหายใจครับ กลุ่มโรค NCD ประกอบด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรัง โรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็งเป็นต้น
เอ๊ะแล้วโรคเบาหวานล่ะคะคือโรคอะไร
เรามาดูกันครับ โรคเบาหวานก็คือโรคที่ร่างกายนะครับมีความผิดปกติในกระบวนการเปลี่ยนน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงาน โดยเกี่ยวข้องกับอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อน เพื่อใช้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อน้ำตาลไม่ได้ถูกใช้ จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นกว่าปกติ ผู้ป่วยเบาหวานเกิดจากภาวะดื้อต่ออินซูลิน มักพบในวัยทำงานและผู้สูงอายุ ซึ่งมีน้ำหนักเกินหรืออ้วน และขาดการออกกำลังกาย มีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม อาการเบื้องต้นของโรคเบาหวานจะมีอาการต่างๆ ดังนี้ 1. ดื่มน้ำบ่อย กระหายน้ำมาก 2. ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะปริมาณมาก 3. หิวบ่อย กินจุกว่าเดิม 4. น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ 5. อ่อนเพลีย 6. สายตาพร่ามัว 7. ชาปลายมือปลายเท้า 8. แผลหายช้า ผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานจะตรวจพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมง มากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือถ้ามีอาการโรคเบาหวานชัดเจน ร่วมกับตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเวลาใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอดอาหาร มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ ต่อไปครับเรามาทำความรู้จักกับโรคความดันโลหิตสูงกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะโรคความดันโลหิตสูงนะคะเป็นกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังที่พบได้มากที่สุดค่ะเป็นภาวะที่ตรวจพบว่ามีความดันโลหิตอยู่ในระดับที่สูงผิดปกตินะคะส่วนใหญ่ค่ะจะพบได้ในวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะแต่อาจจะไม่แสดงอาการโดยเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆค่ะเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองเส้นเลือดแดงใหญ่โป่งพองไตวายเป็นต้น ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆดังนี้ค่ะอายุ เพศ กรรมพันธุ์ เชื้อชาติ และน้ำหนัก พฤติกรรมการบริโภค และความเครียดค่ะ ความดันโลหิตจะวัดได้2ค่านะคะ คือค่าความดันโลหิตตัวบน และค่าความดันโลหิตตัวล่างค่ะ ผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่นะคะ มักจะไม่แสดงอาการค่ะ แต่ในบางรายนะคะ อาจจะมีอาการตาพร่ามัว ปวดหัวเฉียบพลัน เวียนหัว มึนงง เจ็บหน้าอก หรือว่าเหนื่อยง่ายกว่าปกติค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้การตรวจวัดด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตนะคะ ก็จะพบว่าความดันโลหิตเนี่ยจะอยู่ในระดับที่สูงผิดปกติค่ะ ค่าความดันโลหิตตัวบนจะมากกว่า 140 และค่าความดันโลหิตตัวล่างจะมากกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ โรคต่อไปค่ะคือโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะรู้ไหมคะว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ เพราะเป็นกลุ่มของโรคครับที่แสดงความผิดปกติของหลอดเลือดและส่งผลต่อการไหลเวียนของปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจและเซลล์สมองครับ เกิดจากการสะสมของไขมันในผนังหลอดเลือดจนเกิดการตีบ ตัน หลอดเลือดแข็งไม่ยืดหยุ่น และหากเกิดบริเวณเส้นเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตาย เกิดหัวใจวายเฉียบพลัน หรือหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้ง่าย ซึ่งหากเกิดในหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงสมอง หรือเรียกว่า stroke จะทำให้เกิดภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง ส่งผลให้เนื้อเยื่อในสมองถูกทำลาย การทำงานของสมองหยุดชะงัก ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับ
โรคไตเรื้อรัง ไตเป็นอวัยวะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญและมีรูปร่างคล้ายถั่ว ซึ่งอยู่บริเวณใต้ชายโครงด้านหลังของทั้งสองข้างนะคะ ขนาดเท่ากำมือ
เอ๊ะแล้วไตของเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรล่ะครับ
ไตของเราทำหน้าที่ 1. กรองน้ำและกำจัดของเสียรวมทั้งสารพิษออกจากร่างกายค่ะ 2. ควบคุมสมดุลน้ำ เกลือแร่ ควบคุมความเป็นกรดด่างในเลือด 3. สร้างฮอร์โมนที่สำคัญกับการสร้างเม็ดเลือดแดงและวิตามินดี 4. กำจัดสารพิษและยาค่ะ ซึ่งโรคไตชนิดเฉียบพลันเกิดจากไตสูญเสียการทำงานภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ เช่นความดันโลหิตต่ำ อยู่ในสภาวะช็อก ไตอักเสบชนิดเฉียบพลัน สามารถรักษาให้หายได้ ในส่วนของไตเรื้อรังค่ะ หน่วยไตจะถูกทำลายลงเรื่อยๆ ทำให้เลือดไหลผ่านตัวกรองของไต และไตทำงานได้ลดลงนะคะ ในระยะเวลามากกว่า 3 เดือนขึ้นไป ซึ่งสาเหตุที่พบได้บ่อยได้แก่ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไตอักเสบ โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ และการใช้ยาแก้ปวด NSAID เป็นระยะเวลานานค่ะ สำหรับอาการที่เป็นสัญญาณของโรคไตเรื้อรังนะคะ ได้แก่ 1. ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนหรือกลางวัน ปัสสาวะออกน้อย 2. ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะสะดุดหรือมีเศษนิ่วปนออกมา 3. ปัสสาวะมีเลือดปนหรือมีสีน้ำล้างเนื้อ 4. ขาบวม กดแล้วบุ๋ม 5. คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร และอ่อนเพลียค่ะ
โรคไตเรื้อรังแบ่งเป็น 5 ระยะ ระยะที่ 1 ไตยังทำงานได้ตามปกติ ระยะที่ 2 หรือโรคไตเรื้อรังระยะเริ่มต้น ซึ่งไตจะทำงานได้ 60-90% ระยะที่ 3 โรคไตเรื้อรังระยะปานกลาง ซึ่งไตจะทำงานได้ 30-60% ระยะที่ 4 โรคไตเรื้อรังระยะรุนแรง ซึ่งไตจะทำงานได้ 15-30% ระยะที่ 5 โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย โดยไตจะทำงานได้น้อยกว่า 100% ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังจำเป็นต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตในการบริโภคอาหาร เพื่อชะลอการเสื่อมของไตและลดความรุนแรง การปรับพฤติกรรมทำได้โดย ลดน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ เลี่ยงสารหรือยาที่มีผลเสียต่อไต ควรออกกำลังกายเป็นประจำ ต้องรักษาหรือควบคุมโรคที่เป็นสาเหตุของโรคไตเรื้อรัง เช่น ควบคุมอาหารให้ได้รับพลังงานเพียงพอ ลดอาหารเค็ม ควบคุมอาหารประเภทผลไม้ โปรตีน ให้เหมาะตามระยะของโรคไตเรื้อรังครับ เมื่อไตมีการทำงานลดน้อยลงกว่า15%จนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้จำเป็นครับที่จะต้องรักษาตัวด้วยการฟอกไตหรือการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรค NCD ค่ะ